เอาละครับ รอบนี้เกมแจกพระเอก เอ้ย ตัวเอกของเกมนะครับผมชาเลียบูนะครับในภาค G Quest เพื่อเฉลิมฉลองตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลของตัวนี้กัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการไต่ Master League นะครับที่ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ 180K ละ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs G Generation Eternal นะครับก็เรามาอยู่กันกับรีวิวของตัวละครที่เขาแจกฟรีในตอนล่าสุดพร้อมกับ 300 เพชรด้วย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับ ร้าน Elastic Shop ก็เป็นร้านที่รับเติม G Generation Eternal ด้วยราคาที่ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนเพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับนี่เป็นแพ็กเกจของทางร้าน Elastic Shop นะครับที่ทำให้เราเติมได้ถูกกว่าด้วยนะผมก็ได้ทำลิงก์แล้วก็ประสบการณ์การเติมกับทางร้าน Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับในลิงก์ด้านล่างเลยนะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเติมนะครับผมโดยเฉพาะพวกแพ็กเพชรหรือว่าพวก limited ต่างๆนะครับก็อันนี้ก็มีตู้ตอนนี้ก็จะมีตู้ของ d e s i ใช่ไหมแล้วก็ใน roadmap เนี่ยจะมีในวิดีโอที่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบพวก unit ใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะครับก็ฝากกันด้วยสำหรับร้านนะครับเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับชาเลียบูนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะคือหนึ่งเลยเนี่ยเป็นสาย Awaken เป็นสายการโจมตีพวก Awaken New Type อะไรอย่างนี้นะครับในเนื้อเรื่อง เขาก็จะออกมาพร้อม Mobile Armor สุดเท่ของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของชาเลบูกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปที่เรื่องของ Master League ในการไต่ rank และเพิ่มคะแนนนะครับเอาละครับมาชาเลบูนะเรามาดูข้อมูลพื้นฐานนะฮะนี่คือตัวนะก็เผื่อใครอยากศึกษาเนื้อเรื่องนะครับ ก็เป็นหนึ่ง ในทหารของซีออนนั่นเองนะครับที่มียศศักดิ์สูงนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเขาเป็นกัปตันของJupiter Fleet นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นชายผู้ฆ่าไซโคกันดั้ม Mark II <laughs> ได้ด้วย หุ่นของเขานะสุดเท่จริงๆนะครับสำหรับชายผู้นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้ด้วยข้อมูลพื้นฐานเนี่ยนะครับ เรามีอะไรบ้างมาดูupgrade detail เมื่ออัปเกรดเต็มกันนะครับ ก็ เพื่อนๆตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆแบบว่าแอบจิ้นกันไปอีกสักนิดนึงกันละกัน เพราะจำได้ไหมว่าใน survey รอบที่แล้วอะ อะไรที่มันอยู่ใน survey รอบที่แล้วว่าเหมือนตัวเกมจะไม่ใบ้เป็น roadmap มาใช่ไหม มีทั้ง map Tower Event ใช่ไหม map Event 02 ใช่ไหมแล้วเขาก็มีใบ้ด้วยนะว่าเขาจะมีปลดล็อกตัวนักบิน เลเวล100ด้วยนะ <laughs> อันนี้ใบ้ๆนะครับเรามาดูกันนะ ตัวนี้ก็จะแบบว่ามีพวกค่า Awaken อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่เป็น unit ที่เป็น SSR นะครับ แล้วก็มีstatus ที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเราลองมาดูupgrade detail นะครับ ถ้าเราอัปเกรดตรงนี้เต็มแล้วเนี่ยตัวนักบินเองนะครับ ก็จะถือว่าเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มี high speed นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นสาย New Type โจมตีที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ ก็จะมีความสามารถในการเพิ่มก้าวเดินนะครับ มีความสามารถในการใช้ sway นะครับสามารถแบบหลบได้อย่างพลิ้วไหวด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะนี่ก็ ตัวฝั่งที่เป็น ความสามารถของนักบินนะครับ ก็มี New Type Level 3 นะครับก็จะเพิ่มค่า Awaken กับ Reaction 15%นะครับ Awaken กับ Reaction เนี่ยก็จะช่วยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกตัวในตัว Master League ได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังคิดว่าใน Master League เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นทางเลือกหลักก็แล้วกันต้องบอกอย่างนั้นนะ เพราะว่าตัวที่เป็นทางเลือกหลักในการที่แบบจะทำให้เห็นผลของ Master League จริงๆ ก็อย่างเช่นแบบพวกที่แบบมีกัน 2 ครั้ง มียิง support 2 ครั้งใช่ไหมครับ ของนักบิน SSR ก็ยังมีนะ อย่างเช่นชาอาร์สนาเบิลอย่างเงี้ยต้องไปขับเจ้าตัวกันดั้มขาวใช่ไหมก็จะกันได้ 2 ครั้งนะครับเราจะเริ่มเห็นใน Master League แล้วว่า unit พวกนี้เริ่มเอาออกมาเล่นได้จริงๆนะใน Master League เลย ตัวที่เป็นแบบนักบิน SSR กับหุ่น SSR อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าต้องปลดล็อก 100 นะครับก็เราก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม Damage Level 35%นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือเนี่ยตัว Affinity Zeon ใช่ไหมครับแล้วก็ คือตัว New Type Level 3เนี่ยมันทำให้อาวุธพวกที่เป็น Type พวกแบบ Funnel หรืออะไรเงี้ยหรือว่าอาวุธที่จะต้องใช้ค่า Awaken เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าประกอบกับท่า 3 ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มโบนัส Damage แล้วก็ลดการโจมตีใช่ไหมพวกหุ่นที่เป็น Affinity Zeon เนี่ยที่ดูแบบดูแล้วเข้าทีที่สุดนะตอนนี้นะจากทั้งหมดที่มีเลยเนี่ยนั่นก็คือตัวไม่ใช่นี่ <laughs> ไม่ใช่นาย แต่ถามว่าใช่นายไหม อันนี้เป็นตัว UR แล้วกันตัว UR ก็จะเป็นนักบิน Exclusive ใช่ไหมแต่ผมยังเชียร์ Red Gundam เหมือนเดิมนะเออ Red Gundam มันเป็นตัวที่แบบว่า มันสามารถใช้ได้กับนักบินหลายคนมากๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างท่านชาอย่างเงี้ยก็มาขับ Red Gundam ก็บล็อก2ทีได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอาวุธที่แบบว่าโจมตีเป็นค่า Awaken ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยโชว์ Max Upgrade นะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้คือรอบหน้าเนี่ย Fiercely Assault อ่ะไม่แน่ใจว่าถ้าเข้ามา Red Gundam จะยังรอดอยู่ไหมแต่ว่า Red Gundam ก็เป็นตัวที่แบบอยากให้เก็บนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันตีได้ 5 ช่องด้วยนะ แล้วก็แบบอาวุธของมันเนี่ยมันจะเป็น Type Awaken เห็นไหมฮะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะใช้กับตัวชาเลียได้ค่อนข้างดี แต่ส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ปั้นตัวนี้แบบจริงจังเลยอะ่ะ เออคือหนึ่งเลยเนี่ยพอมันเป็น Affinity Zeon กับการโจมตีที่เป็น Funnel ใช่ไหมเออตัวเนี้ยมันอาจจะมีความคล่องตัวสูงเดินได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันไม่มีคือความสามารถในการ boost damage ที่ตัว skill มันนะยังไม่ค่อยมีนะครับ มันอาจจะแบบว่าเน้นหลบๆยิงๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมเออแล้วก็ตัวมันเป็นสาย attack ด้วย ตัวนักบินเป็นสาย attack ด้วย ก็เลย เลยยังรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับการเล่นที่เป็นแบบผ่านด่านหรืออะไรพวกนี้มากกว่านะครับ PVE อะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นแบบว่า Master League หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังรู้สึกว่าด้วยความที่แบบหุ่นมันยังไม่ลงรอย มากเท่าไหร่นักต้องบอกอย่างนั้นนะแบบถ้าเกิดว่ามันมาแบบตรงสายแบบตรงกันเป๊ะๆเลยอย่างเช่นแบบควอเตอร์กับวิงซีโร่อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าแม้แต่ว่ามาชูกับจีควักอย่างเงี้ยอันนี้มันดูโอเคมากเลยมันเหมาะกับการใช้งานมาก แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ด้วยความที่มันเป็นตัวแจก แล้วมันก็ พวกความสามารถของมันจะกลางๆนะครับ ก็เลยยังรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใจรักจริงๆนะไม่ใจรักในความเป็นพระเอก <laughs> ในความเป็นตัวเอกของคุณพี่จริง ๆ ก็คิดว่าเก็บไว้ก็ดีนะครับ ยังอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นแบบตัว key สำคัญก็แล้วกันในการผ่านคอนเทนต์ ใหญ่ๆ อะไรแบบนี้นะก็สามารถเก็บเอาไว้ดูได้ก่อนยังไม่ต้องแบบว่าปั้นแบบสุดจัดสุดเต็มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าไปลง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเรื่องต่อไปที่ตัว Special League นะ ถ้าลง Special League ไปแล้วสุดท้ายแล้วมันไปเจอพวกตัวที่แบบว่า UR ที่มีสกิล EX อยู่ <laughs> ก็โดนยิงฉ่ำๆอยู่ดีนะครับ <laughs> หลบหลบไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันที่อันต่อไปคือตัว Master League นะครับMaster League ของเรานั่นเองMaster League ก็ตอนนี้คะแนนของผมอยู่ที่148,000 แต่ว่าแต้มสูงสุดอยู่ที่ 183,000ก็จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะแต้มมันอ่ะเนี่ยมันก็ต้องมีการรี หลังจากที่เราเล่นผ่านแต้ม150,000ไปนะครับ เราจะเข้าสู่ Challenge Mode นะครับ วิธีการทำให้แต้มของ Challenge Mode เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะก็คือทุกๆวันเนี่ยเราต้องมาไล่รีแต่ละช่อง ซึ่งตัวระบบก็จะรีเอาคู่ต่อสู้นะครับที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมาให้เรานะครับ ยิ่งแบบ คู่ต่อสู้เนี่ยมีแต้มสูงเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับว่า maximum แต้มที่เราทำได้มันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอามาลองให้ดูนะ1วันรีได้ 5 รอบนะครับ แล้วก็ใน 1 คู่ต่อสู้สู้ได้ 5 ทีนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็รีมานะครับ เนี่ยแล้วในแต่ละคู่ต่อสู้เนี่ย เราจะมีโอกาสทั้งหมด 5 ครั้ง ทีมฝั่งนี้ดุมากแล้วพอเราเล่นไปอ่ะเราจะเข้าใจว่า เออแบบเอ้ยเราควรเล่นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยทีมฝั่งเนี้ยเป็นทีมแบบไซโคมิลเห็นไหมฮะ มี boost หมดเลยผมมี boost หมดเลยด้วย ยานแม่ 3 ดาวทีมนี้ดุมากจริงๆนะครับ โอ้โหแบบน่าจะยิงทะลุเลยอะนะครับ มีเซต้าเป็นตัว main หลัก ไม่รู้ว่าจะ ป้องกันเซต้าได้หรือไม่ <laughs> อันนี้ตอบด้วยความไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ทีมฝั่งตรงข้ามจะดุขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบอันไหนแบบสู้ไหวก็สู้อันไหนก็ต้องคอยสังเกตว่าแบบเอ้ยทีมเขาโครงสร้างเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เราสามารถที่จะดูสมมติเราเล่นแล้วเราแพ้ไปใช่ไหมเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าเอาข้อมูลย้อนหลังมาดูได้ด้วยนะครับเซต้ามาแล้ว โอ้โอ้ตายแตก แต่ข้อดีของเซต้าก็คือ มายิง2ทีนะฮะ มายิงเรา2ครั้ง 540,000เนี่ยแหละ อันนี้ก็ยานแม่เต็ม มันซัดเราได้2ครั้ง ถึงเวลาที่เราจะต้องสวนกลับนะครับไป เซต้าเราก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะเพื่อน นี่ พลังโจมตีมันสุด OP ทะลุทะลวงแล้วอ่ะ มาปัก 180,000แตกไหม ไม่แตกด้วยเห็นไหม แรงมากนะ โอ้โอ้ <laughs> โอ้ my god ตีแรงเหลือเกิน โอ้โห แล้วก็ defense 3ตัวนะ โอ้โห แล้วเราเอา โอ้โห เอาเรือคลายได้ไหมหงขาวแห่งสนามรบมาบล็อกเยอะมาก เรากับ Eternal Road Expert ปัก โดนสวนเข้าไป โอ้ย จุกเลยนะฮะ เนี่ย ยานฮีลอีกต่างหาก มา เราก็ได้อยู่ ฮึบ เอ้ย ผิวไหวดังสายน้ำเห็นไหม แต่อันนี้จะ เอ้ย 3 ผิวไหวเลยเหรอ ให้ตายเถอะ เนี่ยแหละ อันนี้ก็ <laughs> ถือเป็นหนึ่งความฟลุกก็แล้วกันที่แบบว่าช่วยให้ผลของการต่อสู้มันดีขึ้น อย่ายุ่งกับเซต้าที่แตกอยู่ดีนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็แบบว่าหลบไม่ได้ โอ้โห แตกกระจาย เหลือความหวัง เอ้ย แต่โห ทีมนู้นเขาแบบเขา3โล่เลยนะเนี่ย เนี่ย แตกอย่างเงี้ยใช่ไหม พอเราจบแต่ละเกมไปเนี่ย เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ ทีมนี้นี่วางมาได้ดีมากเลยนะ เนี่ย โอ้โห แล้วก็ไซโคกันดั้มเห็นไหม คือสุดท้ายแล้วมันก็คือความเข้ากันได้ของทีมใช่ไหมเนี่ยผมแตกยับเลยนะครับเนี่ยตึ๊บ เนี่ย สมมุติว่าอันเนี้ยเรารู้ละ เรารู้แล้วว่า เฮ้ย โอ้โห มันโหดเหี้ยมซะเหลือเกินนะครับ แบบว่า ตัวทีมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ OP มาก เราสามารถที่จะดูตรง Match History ตรงนี้นะครับ Match History ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากดดู Replay ได้นะครับ นี่ พอเรากดดู Replay เสร็จปุ๊บ เราก็ แต่อันนี้เป็นคอนเซปต์ทีมตั้งรับที่ดีมากเลยนะ <laughs> เป็นคอนเซปต์ทีมตั้งรับที่ดีนะครับ มีความเข้ากันได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้นะ แล้วเราสามารถที่จะแบบกดปุ่ม pause นะ แล้วก็แบบดูทีละตัวได้เลยนะครับ เนี่ยกดลงไปดูแล้วเราจะเห็นพวก stat อะไรเงี้ย mobility อะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ stat แบบโอ้โห ผงขาวแห่งสนามรบนะเลือดปาเข้าไป 190,000 อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็อันไหนที่เราจะมีโอกาสอยู่ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผมในการสู้แต่ละช่องนะครับ เนี่ยก็พอเราสู้เสร็จแต่ละรอบเนี่ยเราก็ลองดูแล้วเฮ้ยทีมเขาแบบ3 defense อย่างเงี้ยถ้าแบบทีมเขา3 defense เนี่ยความหมายคือเราก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนตำแหน่งของตัวนะครับหรือว่าแบบทีมที่เราใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราอาจจะต้องแบบมีตัวบล็อกมากขึ้นนะแบบบล็อกที่ทำให้เราแบบ คือยังไงผมว่าของทีมเนี้ยเซต้ามันวิ่งมาชนเราเราตายแน่นอนอะแบบ ตายแทบจะ 100% อะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่เดี๋ยวเราลองดูนะครับเราลองปรับแล้วก็ใช้วิธีการที่แบบว่าผมลองมั่วๆดูเองก็แล้วกันนะครับวิธีการที่ผมมั่วๆเอาเองก็คือเนี่ยปุ๊บเรารู้แล้วว่าโอเคฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลยุทธ์เป็นยังไงใช่ไหมเราลองเปลี่ยนดูซิรอบนี้เราลองแบบเอาตัวที่แบบมันแน่นขึ้นมันแข็งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับรอบนี้ก็เลือดอาจจะไม่มีความหมายใช่ไหมเราเน้น evasion บ้างไหมเราเน้นแบบว่าลองใช้ดวงในการหลบดูไหมแล้วก็ ถ้าใช้อามูโร่เนี่ยก็จะแบบมีความสามารถในการหลบเนียนๆลองดูซิอะไรแบบนี้เราลองเป็น2บล็อกละ รอบนี้ชีวิตเราจะดีขึ้นไหมแล้วก็เป็นตัวที่บล็อกแบบตรงทางเลยนะครับ ลองแบบ3บล็อกดูบ้างก็ได้นะถ้าเกิดว่า ไม่ติดอะไรแล้วก็ เนี่ยอย่าง Dio อย่างเงี้ย Dio ก็จะเป็นหุ่นที่แบบว่าพอ buff เสร็จแล้วก็เลือดแบบพอใช้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยกันดั้มใช่ไหมกันดั้มก็จะแบบ150,000ใช่ไหมครับ ของ Dio เอง Dio ก็จะเป็นตัวทำ debuff อันนี้คือเราสามารถที่จะดีไซน์ตัวบล็อกได้นะครับ บอกแฮ่ชอบบล็อกนักไม่ใช่เหรอ ได้แต่เราลองดูซิว่ามีตัวไหนที่เป็น2ดาวแล้ว อันนี้ก็คือบล็อกจริงๆใช้ พวกตัวนี้ก็ดีนะ คือแนะนำให้เป็นตัวที่แบบมี boost เยอะๆนะครับ สมมติว่าเราเอา Dio ออกแล้วนะเราไม่ต้องเป็น assist ก็ได้นะครับเราลองเอาตัวที่แบบว่าเป็นสายป้องกันเงี้ยอย่างโจนาอย่างเงี้ยมาขับแทนซิแล้วเดี๋ยวเราลอง test ดูว่าภาพของเกมมันเปลี่ยนไปบ้างไหมนะครับอะไรประมาณนี้เราก็ test เปลี่ยน test เปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วก็ลองตีดูหนึ่งตัวรีมาครั้งหนึ่งตี5ทีอะไรแบบนี้แล้วก็ดูนะครับค่อยๆปรับไปเผื่อบางทีโชคดีแบบว่าหลบๆเขาได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ มา3โล่เจอ3โล่ my friend ยิงมาเลยปาก มายอมโดนก่อนนะฮะ แรงนักไม่ใช่หรือนะ ฮึบนะบล็อก อันนี้น่าจะโดนทะลุเลยนะ เนี่ยผมว่าเซต้ามันยิงทะลุเลยขอให้เรามีโล่ที่มากพอ แตกเลยนะฮะอันนี้3ดาวเนาะ <laughs> โอ้ยดีโอไหวไหม300,000เห็นไหม2ทีแตกเหมือนกันนะนี่กันดั้มก็สวนไปทีหนึ่งนะฮะ แต่เรายังมีโล่อยู่เรายังมีโล่อยู่นะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าทีมตรงข้ามจะวิ่งออกมาก่อนใช่ไหมจะวิ่งนำหน้ามาก่อนเราก็สวนได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลอซิกเน่อีกตัวหนึ่งนะอันนี้นะครับแต่ว่าจะไซโคกันดั้มจะ ก็คือมันจะตัว AI มันไปวิ่งหา โอเครอบนี้เห็นไหมดีขึ้นดีขึ้นนะครับ มีแนวโน้มที่ดีขึ้น เรายังมียูนิคอนไว้เป็น DPS อีกตัวหนึ่ง ไหวไหมนะลองดูนะครับ เนี่ยมันก็จะแบบว่าลองอะไรแบบนี้นะฮะแตกไปหนึ่งนะ ไหวหรือเปล่า เอ้ยเอาโมโลสวนที เหมือนจะไม่ไหว ฝั่งโน้นมีบล็อก2ครั้งโอ้โหหลบได้อย่างดิจิตอลโอเคสวนกลับได้นะครับ เนี่ยแต่ว่าความยากคือฝั่งโน้นน่ะเขาก็จะแบบว่ามีอีก2บล็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันต้องแบบเป็นลักษณะที่ล่อซื้อศัตรูออกมานะครับRNG ไม่ได้ด้วย เนี่ยก็รีๆปรับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอบนี้ เราจะเป็นฝั่งตั้งรับบ้างนะ ผมมีดาบหักอยู่แล้วด้วยนะแบบเขาวางแผนมาดีมากนะครับเนี่ยดาบหักด้วยตัว ไซโคกันดั้มด้วยนะ มาเปิด เนี่ยไซโคกันดั้มมาช่วยบล็อกอีกนะครับ มารประจนเหลือเกินแน่ยากอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยเราก็จะปรับไปเรื่อยๆ ถ้าเราดูทรงแล้วแบบมันไม่ไหวเราก็เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวก็เรามีเวลาอยู่ ผมคิดว่า ในอันนี้สิ่งที่ต้องระวังของ Master League ในซีซั่นเนี่ยเรื่องถ้าแบบว่าใครแบบเป็นนักล่า Achievement นะครับ ก็ วันสุดท้ายที่ตีอ่ะเราอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าแบบเอ้ยแบบระวังแต้มหลุดอะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครแบบอยากจะลองล่า 200,000 แต้มดู แต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นที่แบบว่าแบบเอ้ยมี unit แบบระดับ 200,000 แต้มอะไรอย่างเงี้ยที่ไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆอ่ะเขาจะมีแนวคิดในการทำทีมที่แบบค่อนข้างแน่นมากกว่าผมอยู่แล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูค่อยๆปรับแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย